เหตุผลที่ภาพนี้ผิดปกติ และถูกตั้งข้อสังเกตจากคุณหมอธวัชชัยว่าผิดปกติหรือไม่ เพราะภาพนี้ มีคลื่นน้ำสองฝั่ง ไม่ตรงกัน หนึ่งนะครับ คลื่นน้ำขัดแย้งกัน สองภาพ ผิดสรีระในการวาง สามแม้แต่ขอบของแตงโม ก็ยังมีรอยขาว ราวกับมีลักษณะของการคัด and paste หรือตัด แล้ววางหรือไม่ นี่เป็นสิ่งที่คุณหมอธวัชชัยตั้งข้อสังเกตว่าทำให้ต้องมาสนใจว่าถ้าเอกสารชิ้นนี้ไม่ใช่เรื่องจริง แปลว่าต้องมีวิธีการอำพรางอะไรบางอย่างที่ทำให้เชื่อว่าคุณแตงโมยังอยู่บนเรืออยู่หลังเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบหกนาที จึงต้องทำภาพนี้หรือไม่ และมีจุดเดียวที่ คุณหมอธวัชชัยตั้งข้อสังเกตก็คือจากร้านครัวตานิด ซึ่ง คุณหมอธวัชชัยเพิ่งปรับราคาปรับเวลาเมื่อคืนนี้นะครับจากกล้องวงจรปิดในร้านข้างๆครัวตานิกแล้วถ่ายภาพมาว่า เรือเจ็ตสกีสี่ลำได้มารอตั้งแต่ทุ่มหนึ่งครับโดยประมาณ แล้วก็เหมือนรอเวลาหลังจากนั้นสามลำนำหน้าไป แล้วก็อีกหนึ่งลำ นำหน้าเรือสปีดโบ๊ทในวันในเวลาเกิดเหตุ หลังจากนั้นในระหว่างเดินทางนี่แหละครับไปถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบหกนาทีมีสองคลิปของคุณแตงโมก็คือคลิปที่ ระบุว่าคุณแตงโมร้องเพลง แต่ในภาพนั้นเดี๋ยวทีวีไปฉายดูนะครับมีเงาผู้ชาย อยู่ด้วยนะครับที่ถือไวน์ด้วย และที่สำคัญก็คือภาพนั้นอยู่เวลาเท่าไหร่ครับ ยี่สิบนาฬิกายี่สิบแปดนาทีหลังจากนั้นอีกหนึ่งวินาที ยี่สิบนาฬิกายี่สิบเก้าวินาที ก็มีเสียงผู้ชายคนหนึ่งว่าเอาเพื่อนมา หลังจากนั้นในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบหกนาทีพบว่าเรือหยุด และมีเรืออีกลำหนึ่งประกบอยู่ หลังจากนั้นจากคำให้การเบิกความในคดีนี้นะครับก็พบว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐมาให้การผู้เป็นดูผู้ ผู้ที่ดูแลเรื่องกล้องวงจรปิดและดูแลดูกล้องวงจรปิดทั้งหมด ไม่ยืนยันนะครับ ว่ามีคลิปใดแสดงให้เห็นว่าแตงโมตกน้ำซึ่งมันดูขัดกับการแถลงข่าวที่เป็นการเชื่อว่าและคาดว่าทั้งสิ้น ทำให้เรา เห็นว่า จากกรณีที่ศพทวนน้ำ ก็ดี บาดแผลไม่ตรงกับใบพัดก็ดี จุด ที่สงสัยภาพที่ไม่มีแตงโมตั้งแต่ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบหกนาทีเป็นต้นไปก็ดี เป็นไปได้หรือไม่นี่เป็นทฤษฎีที่ถูกตั้งคำถามโดยคุณหมอธวัชชัยนะครับว่าคุณแตงโมย้ายเรือหลัง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบหกนาทีไปอีกเรือลำหนึ่ง